มาแนะนำสำหรับเพื่อนที่ยังไม่ทราบนะคะว่าร้อยด้าย2เส้นในเข็มเดียวทำอย่างไรนะคะ นี่ได้2เส้นนะคะ นี่เห็นไหมเนี่ย เราก็จะจับนะคะ จับเขา นะคะ จับเขาบี้ ใกล้ๆกันแบบนี้นะคะ แล้วก็แตะด้วยน้ำลายเรานี่แหละ แตะเสร็จแล้วก็ร้อยเข้าไปเลยนะคะ ตัวนี้เราใช้เข็มเบอร์ 11 ส่วนมากเราเย็บยีนเย็บอะไรเราก็จะใช้เบอร์ 11 นะคะ ไม่เคยใส่เข็มใหญ่นะ เพราะว่า เข็มใหญ่มัน ไม่คม บางจังหวะมันก็จะยากนิดนึง บางจังหวะมันก็จะง่ายนะคะ นี่นะ ใส่เข้าไปแล้วนะ เย็บเสร็จแล้วเราก็มาเช็คดูรายละเอียดว่าเราเย็บ มีตกมีหล่นไหมเนาะอันนี้เป็น งานตัดต่อนะคะ ตัดต่อใช้ด้ายคู่ ด้านบนนะ เป็นกระโปรงนะคะเป็นกระโปรงกว้างๆแต่ลูกค้าอยากจะตัดต่อ เสร็จแล้ววิธีการร้อยด้ายและวิธีเย็บนะคะใช้ด้ายคู่ในเข็มเบอร์11นะทำได้นะจ๊ะ